วันนี้เรามาพบกันที่ วัดห้วยตะโก จังหวัดนครปฐม ครับสำหรับวัดห้วยตะโก นะครับก็เป็น สถานที่อีกที่หนึ่งนะครับ ที่ ผู้คนยังไม่รู้จักโดยแพร่หลาย นะครับ ซึ่ง ทาง ช่องของเรานะครับ มาขอเผยแพร่นะครับ ให้ท่านทั้งหลาย นะครับได้รับชม ในวิวสวยๆแล้วก็ ภาพใน มุมสูง ของวัดห้วยตะโกนะครับ ท่านใดอยู่ในละแวกใกล้เคียงหรือว่าหาที่ท่องเที่ยวใกล้บ้านนะครับ ผมขอ แนะนำเลยนะครับวัดห้วยตะโกนะครับ เป็นวัดที่ใกล้บ้านแล้วก็ มีสถานที่ ร่มรื่นครับมีที่นั่งพักผ่อน นะครับแล้วก็มีที่เลี้ยงปลา แล้วก็มีสถาปัตยกรรม ยุค ขอมโบราณนะครับให้เราได้ศึกษา รับชมนะครับ ครับ ก็ชมภาพมุมสูง นะครับ ของวัด ก็ดูร่มรื่นสวยงามนะครับเป็นที่ พักผ่อนหย่อนใจสำหรับท่านที่ กำลังหาที่ สักการะบูชาหรือว่าทำบุญ ในช่วงปีใหม่สงกรานต์ นะครับ
Head underwater, I'm swimming harder, trying to keep this alive. Gotta find my way to you, even though you're next to me. No matter what I do, your heart is drifting out of reach. Head underwater, I'm swimming harder, trying to keep this alive. Gotta find my way to you.
กราบขอบพระคุณทุกท่าน ที่รับชม คลิปจนจบนะครับ ก็ขอบารมี องค์แม่อัปสรจอมเทวี ขอโชคขอลาภบารมีให้ทุกท่านโชคดี ถูกหวยรวยเบอร์กันทุกท่านทุกคนนะครับ ขอบพระคุณครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ หลังจาก เดินชม รอบๆบริเวณ วัดแล้ว เหน็ดเหนื่อยจากการเดินก็ จะได้เจอกับพี่ท่านนี้ครับ แก่ไข น้ำอยู่หน้าวัด นะครับ อย่าลืมไปอุดหนุนแกนะครับพี่เอ
ซื้อสัตว์เลี้ยงแป๊บนึง สัตว์เลี้ยง rare epic epic champion คูณเท่าไหร่ เจ้างู
กินได้
งูหรือมังกร อ่าคูณเท่าไหร่คูณเท่าไหร่ คูณหกเออเริ่มเยอะขึ้นมาฮะ อันนี้คูณสิบสองคูณสิบห้า ตัวต่อไปน่าจะคูณเยอะขึ้น สามสิบสอง trillion ผมว่าต้องซื้ออย่างอื่นมาแล้วละมั้ง เอ๊ะเดี๋ยวนะ สัตว์เลี้ยงทำไม
ร้อนไหม
<laughs> ทำไม นายซ้อนตัว มีสองตัวซ้อนอยู่
ปิดก่อน กินข้าวให้ทำไงโทรศัพท์ปิดก่อน
เลยไม่ได้คูณให้ เอ่อเมื่อกี้ซื้อกล่องไหนนะ
เออ กินข้าวก่อน อร่อยไหมลองชิมดิ เป่าดี
แข็ง
ๆนะ
แข็ง
น้ำแข็งอ่ะอืม เออ
ได้ไหมครับ
ลองกินไก่
กินได้ไหมครับ
เอาอะไร เอาไข่ดาวเถอะมะ
เอาปลาไข่ดาว
เอาว่าไข่ดาว
ก็สั่งให้
กินไก่ได้ไหม
ไม่ได้ขายแล้ว
แข็ง
ไม่ใช่แข็งหรอก
จะกินไม่ได้ก็บอกเถอะแต่เอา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  เอาเอา
เอาเป็นไข่ดาวซอสมะเขือเทศนะ ลองดิ
หลังจากเที่ยว ไหว้พระกันมาทั้งวันแล้ว ก็ หิวกันซะแล้ว นะ แวะที่ อำเภอสามพราน นะครับ วิ่งเข้ามาไม่ไกลก็จะ มีร้านอาหารที่อยู่ใต้สะพาน เรือนแพ สามพราน อาหารอร่อยมากครับ อร่อยทุกอย่าง
นี่ยังไม่ต้องโห